ครับสบายดีพ่อแม่ป้าลุง สบายดีพี่น้อง วันนี้ก็พ่อพ่อกับ กับบ่ลุงคือเก่าพ่อลุงเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ลุงเด้อ มาพบกับ ในการตอนเฮ็ดกินบ่ลุงเอ้ย กับสาวพรเพิ่นกำลัง ซอยปลา กำลังแล่ปลาพ่อลุงเอ้ย
สบายดีป่ะลุง
อืม
เฮ็ดกิน ยามแลง
อืมภาพใกล้ๆพ่อลุงเอ้ย ชัดเจนดี สิเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
ยังวะเชียงเฮียง ลาบซอย
ลาบซอย โอ้บ่ได้กินโดนแล้วเดะ คันเฮ็ดวาซาบินี่มันคืออยู่บ่
อิหยัง
แบบเขาเฮ็ดอิหยังก็ แบบเขาเฮ็ดวาซาบิกินน่ะนะ
เป็นหยังวะสิ
ปลาอิหยังเขาเฮ็ดกิน
จักแหล้วบ่รู้ บ่เคยกิน
อิหยังเขาเอิ้นจักสิเอิ้นหยังเอิ้นบ่ บ่เป็นนะ แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดลาบซอยเนาะ กับกระดูกมันก็ต้มพุ่นเว้ยหรือว่าแนวใดก็ ท่าเบิ่งนำกันนั่นแหละ อืม อืม กำลังซอยอยู่ตอนนี้ ฮะ
ก็ไปหาบ่
เออล้างพื้นนั่นแหละ เมียวเมียว แมวตัวนี้งามนะ ช่างแต่มันขี้ลัก กินบ่จักคอ
ไปเบิ่งดูรถเขาบ่นำ
อืม ท้องฟ้า อ๋อ อืม โตกัน กำลัง ซอยมะนาวเนาะ
ใช่บางหน้าคันสม
อืม มะนาวก็จักหน่วยน่ะ
จ้ะ
บ่ได้ขนาดลุงเอ้ย ซี้นหั่นๆแล้วเนาะ ซื้อมา ค่ำนั่นแหละลุงเอ้ย อืม เพิ่นกำลัง คั้นมะนาวลุงเอ้ย ตัวบีบมะนาวนั่นเอง บีบมะนาวลง อืม บัดน้ำมันก็เอาไปเฮ็ดอันนั้นอีกเนาะ เฮ็ดแจ่วบ่
เห็ดน้ำตก
น้ำต้ม ต้มแล้วก็ยังมาใส่ก้อยแจ่วลุงเอ้ย วิธีเฮ็ดกินก็ประมาณนี้แหละ เฮ็ดแบบบ้านๆบ่ได้ อืมหัวกระเทียมก็หลาย
เจ๊ชื่อ
เจ้ซื้อบ่ อืม เฮ็ดลาบสดมีหยังแหน่สูตร ผักหญ้าคาคิง
อืม
มีหยังแหน่
มีผักหอมมีผักมะพริก
หอมอันน่ะหอมบัวบ่
คือกันกับก้อยนี่แหละ
อืม เนี่ยถ้าเบิ่ง กำลังบีบมะนาวใส่ลงลุงเอ้ย จักหน่อยก็คั้นแหละ อืม ถูกน้ำมะนาว ตามไปด้วยผงนัว ใส่เลยใส่หลายใส่น้อยใส่โลด ใส่หลายๆเลย สองช้อนนะ ว่าทำการมาแล้วจั่งสิบ่ได้ค่อยปรุงหลายนะบ่ลุงเอ้ย มันแล้วก็ มันบ่พอก็เติมเล็กน้อยใส่ เติม ฮะเกลือเนาะ ใส่เกลือลงไป มือคนๆโลดบีบโลด เฮ็ดแบบบ้านๆเรา
เดี๋ยวข้างหม้อน้ำต้มก่อน
อืมนี่ข้างหม้อน้ำต้มบ่ ถ้าเบิ่ง แก๊สกระทังบ่ใหญ่ก็เบิดไว นี่คั้นแล้วถ้าเบิ่งจักหน่อยพุ่นเอ้ย